โอเคครับมาซื้อของแล้ววันนี้ที่เวอร์วูดนะ แล้วก็เอากล้วยไปด้วย ข้าวโพดนะครับอันละหนึ่งดอลลาร์ นี่เดวิดบลูเบอรี่นะครับ spring onion ได้อยู่ ผักกาดนะครับ แตงกวาอร่อย I get two cucumber.
Okay.
มาครับมาซื้อของด้วยกัน ไม่ต้องแดงมากหรอก If too red it mean like you have to eat quickly. สามอันนะครับ เป็นถุงอย่างเงี้ย นี่
There's only one pineapple left.
No, this one's okay. ได้อยู่เนี่ย เดวิดซื้อนมนะครับ
Got fish, did you get fish?
Yes, fish here. Goji berry.
I care.
ผงซักฟอกด้วย นะเอาวานิชวันนี้ ยี่ห้อนี้อร่อยครับน้ำส้ม ครบหรือยัง มีอะไรอีกไหม
We just need to go back around this way. Eight dollars.
ล้างจาน โอเคครับนั่นแหละ เสร็จแล้วเนาะซื้อของได้เยอะอยู่นะครับ นี่ โอเค ครั้งนี้ อาทิตย์นี้ซื้อไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดดอลลาร์นะครับ ก็เยอะอยู่หลายอย่าง นี่ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย